สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ PsychoArt Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Ghost of Tsushima เดิมนะฮะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำแล้วก็เสนอแนะวิธีการเล่นในโหมด Platinum ที่มีการปรับแต่งเงื่อนไขทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกัน หรือว่าที่เราเรียกกันคุ้นเคยว่าในโหมดดาบไม้นะครับ สำหรับในโหมดนี้เนี่ยผู้เล่นต่างประเทศให้ฉายาว่า Hell Mode หรือว่าโหมดนรกนะฮะ เพราะมันค่อนข้างจะยากมากสำหรับผู้เล่น ถึงแม้ว่าเราจะเล่นเกมนี้มานานนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะผ่านในบททดสอบทั้งหมดที่เขาวางไว้นะครับ ในโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเปิดอุปสรรคทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการเข้าในส่วนของโหมดนี้ก่อนนะฮะ โอเค ให้เราเลือกในส่วนของ
どの話でも
Survival หรือว่าเอาชีวิตรอดนะครับ
語りましょうぞ。
ด่านที่แนะนำก็คือรอยเลือดบนหิมะนะครับ แล้วเราเลือกไปที่ Platinum แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดปรับแต่งเอง แล้วก็ ปิดการจับคู่ แต่จริงคือเรามาเป็นทีมก็ได้นะครับ
始めましょう。
คือเราจำเป็นจะต้องมาสี่คน เพราะว่าจำเป็นจะต้องใช้การสื่อสารระหว่างการเล่นตลอดเวลา
雪に咲く赤。
เริ่มต้นเนี่ยเราจะมีแท่นอยู่ทั้งหมด เจ็ด แท่นด้วยกันให้เราเนี่ยทำการ เปิดเงื่อนไขตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยศัตรูเกรี้ยวกราดเนี่ยจะออก skill เร็วมากนะครับ แล้วก็ศัตรูเสริมแกร่งก็จะมี damage เยอะมาก หมดสภาพเนี่ย skill ของเราจะ delay นานนะฮะ แล้วก็เจ็บปวดร่วมกันเนี่ยก็คือใครโดน damage ในทีมเพื่อนทั้งหมดก็จะโดนด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเพิ่มความสามารถให้กับศัตรูแล้วก็ลดความสามารถของตัวเรานะฮะ ต่อมาจะเป็นสาวกมรณะก็คือมิโกะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นดวงตาของอิโยะหรือว่าลูกแดงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นธนูไฟหรือว่าวิญญาณไฟ ตรงนี้จะเป็น ธนูที่ยิงออกมาเรื่อยๆนะฮะ โดยเงื่อนไขที่เราจะได้ดาบไม้หรือว่าของรางวัลเนี่ย เราจะต้องชนะทั้งหมด สิบห้า wave นะฮะ ในหนึ่ง wave ก็จะมี สาม พลุด้วยกัน แล้วก็เราจะต้องไม่เสียวงหรือว่าไม่เสียพื้นที่ และเราจะต้องไม่ล้มนะฮะ ต้องไม่มีคนใดคนหนึ่งล้ม และก็เราจะต้องทำโบนัสทั้งหมด ห้า อย่างให้สำเร็จนะฮะ เมื่อเราทำสำเร็จเราก็จะได้ skin ดาบไม้ตอนหลังจากจบเกมนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะรับมือกับอุปสรรคเนี่ยเบื้องต้นอย่างไรนะครับ สิ่งแรกก็คือจุดยืนนะฮะ จุดยืนของเราเราจะต้องทำการหลบลูกธนูแดงแล้วก็ดวงตาของอิโยะนะฮะ เราจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งของแต่ละวงนะครับ ที่เพื่อนๆของเราจะต้องทำการเขาเรียกว่าเราต้องรู้กันว่าเราจะยืนอยู่จุดไหนนะฮะ สำหรับในวงนี้ก็คือแคมป์หรือว่าค่ายเนี่ยเราจะยืนกันที่บริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่โดนทั้งลูกธนูแดงแล้วก็ดวงตาของอิโยะนะ ดังนั้นเวลาเราวาง smoke bomb หรือว่าระเบิดควันเนี่ยเราก็จะวางบริเวณนี้เพื่อนๆก็จะรู้กันแล้วก็จะวิ่งมาบริเวณนี้รวมกันนะฮะเวลาเราบู๊กับศัตรู ต่อมาจะเป็นจุดเกิดของมิโกะนะฮะ เจ้ามิโกะเนี่ยมันจะเติมเลือดให้กับศัตรูอย่างรวดเร็วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการฆ่ามันก่อนที่จะบู๊กับศัตรูนะฮะ จุดแรกก็คือมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค มันจะเกิดก่อนเลยตรงนี้ แล้วก็จุดที่สองมันก็จะอยู่ด้านบน ตรงนี้จะยากสำหรับประชิดนิดนึง เพราะต้องโดดขึ้นไปฆ่ามัน ส่วนจุดที่สามจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ด้านล่างก็คือต้องลงไปด้านล่าง มันจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นนะฮะ ต่อมาในตำแหน่งของเหมืองนะครับ หรือว่าไม้เนี่ย จุดยืนก็จะอยู่บริเวณที่ใกล้ๆรางรถรางเลื่อนตรงนี้นะฮะ ขอบขอบของวงเนี่ยเราจะไม่โดนลูกตาแล้วก็ธนู ตรงนี้จะเป็นจุดที่ดีสำหรับการยืนนะฮะ สำหรับจุดยืนของมิโกะบริเวณเหมืองนี้ก็จะมีสามจุดด้วยกันนะฮะ จุดแรกก็อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค จุดที่สองจะอยู่บนแคร่นะ แต่จริงๆคือมันจะเกิดจุดนี้ก่อนนะฮะ โอเค ด้านล่าง ก้อนหินขอบหินตรงนี้นะฮะ ก็จุดสุดท้ายก็จะอยู่ด้านบน ตัวฐานแท่นไม้ตรงนี้นะฮะ ต่อมาในส่วนของด่านหน้าหรือว่าออฟโพสต์นะฮะ บริเวณที่เป็นจุดยืนก็จะอยู่ริมริมทางด้านล่างทางด้านซ้ายมือเราตรงนี้นะฮะ โอเค จะเป็นจุดที่ปลอดภัยกับจากลูกแดงแล้วก็ ธนูนะฮะ สำหรับ outpost เนี่ย มิโกะจะเกิดแค่สองจุดนะฮะ ก็คือจุดนี้นะฮะ หลังเขาเรียกบริเวณหลังม่าน ครับอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ในเต็นท์นะฮะ โอเค เราต้องเข้าไปในเต็นท์ด้านในก็จะมีมิโกะเกิดอยู่ สำหรับการจัดทีมที่สามารถที่จะ play safe เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีโรนินอย่างน้อยสองคนนะฮะ ซึ่งโรนินจะเป็นจะต้องฮิลอยู่ตลอดเวลาให้เลือดของเพื่อนๆเราเต็มอยู่เสมอนะฮะ สำหรับ build ที่แนะนำก็คือในโรนินก็จะอยู่ที่เครื่องรางนะครับ ก็คือเพิ่มพลังชีวิตตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถที่จะถึกขึ้นตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือระเบิดควันตรงนี้ ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะฮะ skill ของโรนินก็คือจะเน้นไปในเรื่องของการ heal นะฮะ ตรงนี้ skill ที่สองก็จะเป็นการปักธูปนะฮะ อีก skill ที่สำคัญก็คือยาสารพัดนึกตรงนี้เราสามารถที่จะเวลาเรา heal ตัวเราเองเนี่ยเพื่อนเราก็จะได้รับการ heal ด้วยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ส่วน ulti เราก็จะเป็นการ heal หมู่ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการ heal เป็นหลักเลย อาชีพที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ Hunter นะฮะ เพราะเราใช้สำหรับการทำโบนัสด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการ kill ศัตรูหรือว่าการทำ damage ต่างๆ ก็คือต้องยกให้ Hunter นะฮะ ตรงนี้บิวก็มีความหลากหลายนะก็แต่ว่าในส่วนของเครื่องรางเนี่ยเราควรจะเลือกธนูให้พรเพื่อที่สามารถที่จะช่วยฮิวให้กับตัวเราเองได้ ก็คือเทคนิคก็คือเราไปยิงพวกมิโกะระหว่างทางนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเลือดเต็มได้ตลอดเวลาได้เหมือนกัน แล้วก็เก็บ ulti ได้ด้วยนะฮะ ในส่วน skill ของ Hunter เนี่ยเราก็ใช้เหมือนกับการเล่น Survivor ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น ulti ห้าครั้ง หรือว่าในส่วนของธนูไฟต่างๆ เราเน้นในเรื่องของ damage นะฮะสำหรับ Hunter ส่วนอีกหนึ่งคนในทีมเราจะเป็นอาอาชีพใดก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดเลย แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็จะเป็น Hunter อีกคนก็ดีเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นโรนินสองคนแล้วก็ Hunter สองคนนะฮะ เพื่อการเล่นแบบ Play Safe เนี่ยเราจะเคลื่อนที่กันให้น้อยที่สุดนะฮะ ดังนั้นเรามีวงอยู่สามวงเนี่ยเราจะประจำวงละหนึ่งคน แล้วก็อาจจะมีวงหนึ่งที่มีอยู่สองคนนะฮะ เพื่อลดความเสี่ยงที่เราจะไปโดนลูกธนูยิงระหว่างทาง หรือว่าติดลูกแดงระหว่างทางนะ การอยู่กับที่หรือว่าอยู่กับวงของตัวเองเนี่ยก็จะปลอดภัยกว่านะฮะ แต่บางครั้งเราก็อาจจะต้องไปช่วยเพื่อนบ้างนะครับ เพราะว่าศัตรูอาจจะเกิดพลุซ้ำกันสอง สองครั้งติดก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าพลุไม่ซ้ำกันเนี่ยเราก็อยู่ป้องกันวงของเราเองไปก่อนนะฮะ ยกเว้นแบบสถานการณ์บังคับจริงๆ เราถึงจะเคลื่อนที่ไปอีกวงหนึ่งนะฮะ เทคนิคหนึ่งที่ได้ผลดีสำหรับการป้องกันวงของเราก็คือการปล่อยให้มอนเข้ามาอยู่ในวงเยอะๆก่อนนะครับ เป็นกลุ่ม แล้วเราค่อยสร้าง damage เป็นวงกว้าง ทั้งในรูปแบบของการโยนลูกระเบิดดินดำหรือว่าการยิงธนูไฟของ Hunter นะฮะ จุดที่เหมืองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ป้องกันง่ายที่สุดนะฮะ เพราะว่าเราสามารถที่จะขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ แล้วก็ โยนระเบิดแล้วก็ตามลงไปซ้ำศัตรูได้เลยนะครับ wave ที่อันตรายที่สุดก็คือ wave ที่มีเทนงูนะครับ ก็คือ wave สี่ หนึ่ง แปด สอง แล้วก็ wave เก้าจะมากันทุก wave เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ย คนที่อยู่เนี่ยจะต้องมีควันเท่านั้นนะ ถ้าไม่มีควันเนี่ยอยู่ไม่ได้นะ ถ้าไม่มี smoke bomb เนี่ยเทนงูจะยิงเราแป๊บเดียวตายเลยนะฮะ โดยใน wave สี่เนี่ยมันจะเป็นเราจะต้องทำโบนัสในพื้นที่นะครับ แล้วก็ wave แปดสองก็จะมาสองตัวก็จะปกติ แต่ว่าใน wave บอสเนี่ยค่อนข้างยากมาก นอกจากจะ มากันเยอะแล้วพวกโอนี้ก็ที่ตามมาด้วยเนี่ยก็เยอะด้วยนะฮะ โดยเฉพาะไอ้พวกโอนี้หอกเนี่ยตายยากมาก สำหรับตัวแสบของเราก็คือไอตัวโอนิฮอกสีม่วงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นศัตรูที่มีความน่ารำคาญมากนะครับ มี damage ที่แรงแล้วก็มี skill ที่อันตรายมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะฝึกซ้อมโดยการหัดหลบวิธีการป้องกันไอ้เจ้าตัวโอนิฮอกตรงนี้ก่อนนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ง่ายนะครับ อ่า ถ้าจะให้แนะนำเนี่ย ถ้าเจอมันเมื่อไหร่เนี่ยให้รีบฆ่ามันทันทีเลยนะครับ ระดม damage ใส่มันนะฮะ ไม่งั้น มันจะมีอยู่ท่าหนึ่งก็คือท่าควงสว่านของมันเนี่ย มันจะหลบค่อนข้างยากมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเจอหน้ามันเมื่อไหร่เนี่ย จัดเต็มเลยดีกว่านะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราสรุปในส่วนของเทคนิควิธีการเล่นเบื้องต้นนะฮะสำหรับในโหมดของดาบไม้ ก็จริงๆจะมีเทคนิคมากกว่านี้ก็ได้สำหรับการเล่นของแต่ละคนนะฮะ ในส่วนของวันนี้จะเป็นลักษณะของการเล่นแบบ Play Safe นะฮะ ก็จะเน้นในส่วนของปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็พยายามที่จะลดความเสี่ยงที่จะเกิด damage หรือว่าความเสียหายกับตัวละครของเราแล้วก็ทีมของเรานะครับ ดังนั้นการเล่นในส่วนของตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ fix หรือว่า strict ในส่วนของการเล่นแต่อย่างใดนะฮะ ซึ่งเราอาจจะมีการเล่นแบบ speedrun ก็มี หรือว่าการเล่นแบบกึ่งกึ่ง speedrun ก็มี ก็คือสามารถที่จะดักจุดเกิดก็ได้นะฮะ หรือ เราอาจจะเล่นแบบไม่สนใจในส่วนของดาบไม้ก็ได้นะฮะ ก็เล่นไปเลยตามเขาเรียกว่าตามอัธยาศัยนะครับ ตายก็ไม่เป็นไรอะไรก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องเล่นตามเทคนิคไปก่อนนะฮะ ตามแผนตามวิธีการที่เราวางเอาไว้ก่อน เพื่อที่สามารถที่จะได้ผ่านในส่วนนี้ได้นะฮะ สำหรับวันนี้อาจจะขอจบไว้ที่ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะเล่นในโหมดนี้ต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้หากชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของผมนะครับ ก็จะขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ